เอาละครับผมก็อยู่กับผมนายกระเบื้องอีกเช่นเคยนะครับกลับเข้ามาอยู่กับ Ark the Legend กันต่อนะก็ความเดิมตอนที่แล้วก็ได้พบเจอกับผู้กล้ามาบันแล้วก็มีโครงกระดูกอีก2ร่างที่ได้ขวางทางเข้าทางเดินแคบๆเอาไว้นะครับแล้วก็แนะนำกับราดาร์กนะว่าเป็นผู้กล้ามาบันที่อยู่ในห้องที่อยู่ภายในนะครับก็เป็นสภาพเป็นมัมมี่ไปแล้วนะแล้วก็ได้บอกถึงเรื่องราวเรื่องหลังของการตายของผู้กล้ามาบันแล้วก็ความรุ่งโรจน์ของอาณาจักรโอเบเลียมนะครับส่วนในตอนนี้ก็เข้าสู่การเปลี่ยนอาชีพขั้นที่2จะเป็นยังไงไปติดตามกันต่อเลยครับไปเลย Ark the Legend ตอนที่ 171 อาชีพขั้นที่2 ป้อมปราการลอยฟ้าขนาดใหญ่ มันกำลังลอยอยู่เหนือศีรษะของกองกำลังทหารเหล่านั้น มันคือป้อมปราการอันเกรียงไกรของกองทัพแห่งความมืดหรือก็คือลือวิกเกนสเบิร์กที่ชายสีแดงต้องการและหายตัวไปพร้อมๆกับมันเมื่อเหตุการณ์ครั้งก่อน เหล่านักรบต่างก็ใช้งานทั้งเวทมนต์และลูกธนูเพื่อเริ่มสงครามต่อต้านลือวิกเกนสเบิร์ก ในไม่ช้าบริเวณด้านหน้าของลือวิกเกนสเบิร์กได้เปิดออกพร้อมๆกับอากาศสีดำที่พวยพุ่งออกมา เหล่านักรบต่างโดนปกคลุมด้วยอากาศสีดำ เสียงกรีดร้องเริ่มดังขึ้นพวกเขาต่างล้มกลิ้งอย่างทุรนทุรายกับพื้น และแล้ว ร่างของพวกนักรบก็เริ่มเกิดความเปลี่ยนแปลงไปทีละน้อย คนตายงั้นเหรอ ใช่สิเหมือนกันเลยนี่ แบบนั้นแล้วพวกคนตายที่อยู่ทั่วทั้งซอเทนดาน ถูกต้องแล้วตัวตนของคนตายที่มีอยู่ทั่วทั้งซอเทนดานก็คืออดีตของประชากรโอเบเลียม และคริสตัลความทรงจำก็สิ้นสุดลงแค่ตรงนี้และได้แตกสลายหายไป มันไม่เหมือนกับคริสตัลความทรงจำสมัยปัจจุบันคาถาโบราณที่ใช้บันทึกเหตุการณ์ในคริสตัลจะแตกสลายไปเมื่อถูกเรียกใช้ อันกุราดอนเริ่มพูดคุยอีกครั้งหลังจากคริสตัลได้แตกสลาย เวทมนต์ที่เจ้าเห็นมันคือสุดยอดเวทมนต์คำสาปที่ดาร์กลอร์ดสร้างขึ้นในช่วงยุคใกล้จะถึงจุดจบของร้อยปีแห่งความมืดมิด ดาร์กลอร์ดได้เล็งเห็นถึงผลกระทบโดยตรงต่อโอเบเลียมที่จะเป็นกองกำลังซึ่งสามารถส่งผลคุกคามได้ในเวลานั้น หากเวทมนต์ทำลายล้างนี้ถูกใช้งานอย่างสมบูรณ์โลกใบนี้คงจะถึงจุดจบ อาร์คได้นึกย้อนไปถึงคำพูดของผู้อาวุโสเผ่าวูแรง ตอนที่ร้อยปีแห่งความมืดมิดได้สิ้นสุดลงดาร์กลอร์ดได้ส่งอาวุธอันเกรียงไกรที่สุดหรือก็คือหรือวิเกนสเบิร์กมุ่งหน้ามาที่ซอเทนดาน อาร์คเคยคิดว่าเพราะอะไรล่ะ ในตอนที่ได้ยินเรื่องราวนี้แต่ว่าตอนนี้เขาทราบถึงคำตอบของคำถามนั้นแล้ว มันไม่มีเหตุผลเลยที่จะส่งอาวุธอันทรงพลังอำนาจที่สุดมาเพื่อโจมตีเผ่าบาลันในตอนที่ดาร์กลอร์ดกำลังโดนภัยคุกคามจากผู้กล้าทั้ง7แต่ว่าเขาก็เข้าใจหลังจากที่ได้เห็นเรื่องราวที่บันทึกเอาไว้ในคริสตัล ดาร์กลอร์ดได้ส่งลือวิกเกนสเบิร์กมาเพื่อหยุดยั้งโอเบเลียมไม่ให้ส่งกองกำลังเสริมไปได้ โอเบเลียมคือผู้ปกครองที่แท้จริงของซอเทนดาน มันได้ถูกทำลายลงจนสิ้นซากและถูกเปลี่ยนให้ประชากรกลายเป็นคนตาย และคนตายเหล่านั้นจะแตกต่างจาก undead ทั่วไปอย่างสิ้นเชิง แม้การเสียสละของโอเบเลียมจะน่าเจ็บปวด แต่มันก็ทำให้ผู้กล้าทั้ง7จัดการโค่นล้มดาร์กลอร์ดได้เพราะขาดรือวิกเจนสเบิร์ก แต่นั่นก็ไม่ใช่หมายถึงการสิ้นสุดของยุคแห่งความมืดมิด ผู้กล้าทั้ง7ไม่สิ ผู้กล้ามาบันทราบเรื่องนี้ดี อันกูลาดอนมองไปยังผู้กล้ามาบันด้วยดวงตาที่โศกเศร้าก่อนที่จะเอ่ยคำต่อ ในขณะที่ทุกคนต่างเฉลิมฉลองกับความสุขเพราะชัยชนะที่ได้รับมา ผู้กล้ามาบันนั้นกลับเป็นกังวลถึงอนาคต และแล้ววันหนึ่งดาร์กลอร์ดนั้นมันจะต้องฟื้นคืนชีพ หากว่าดาร์กลอร์ดกลับคืนสู่โลก โลกนี้จะต้องพบเจอกับมหาเวทแห่งคำสาปนั่นอีกครั้ง เป็นเพราะมหาเวทที่ดาร์กลอร์ดใช้งานออกมา มันถึงได้เกิดการสิ้นสุดของยุค100 ปีแห่งความมืดมิด และมันก็ถูกใช้เพียงแค่ที่ซอเทนดาน ทั้งทวีปที่ไม่เคยต้องประสบกับความหวาดกลัวก็ต้องพบเจอกับมหาเวทซึ่งไม่คุ้นเคย แต่ผู้กล้ามาบันนั้นทราบว่าดาร์กลอร์ดจะฟื้นคืนชีพอีกครั้งและคุกคามโลกทั้งใบนี้ด้วยมหาเวทดังกล่าว ระหว่างที่ผู้กล้าคนอื่นกำลังสุขสันต์เฉลิมฉลองกันทั้งทวีป มีแต่ผู้กล้ามาบันเท่านั้นที่มองหาประตูต่างมิติและออกค้นหาด้วยตัวเอง เขาได้ใช้ภูมิความรู้ที่ได้รับจากการต่อสู้ต่อต้านกองกำลังแห่งความมืดเพื่อศึกษามหาเวทคำสาปดังกล่าว เขายังได้ทราบอีกว่าโอเบเลียมต้องพบกับจุดจบ ทว่าผู้กล้ามาบันยังไม่สามารถไขความลับของมหาเวทดังกล่าวได้ ผู้กล้ามาบันนั้นไม่มีทางเลือก จึงต้องใช้วิธีการสุดท้าย อันกุลดอนกำหมัดแน่นขณะที่มองไปยังผู้กล้ามาบัน โครงกระดูกเพราะเหลือแต่เพียงโครงกระดูกอันกุลดอนไม่อาจจะร้องไห้ออกมาได้ กำหมัดแล้วนะทุกคน นายท่าน รับเอาเวทมนต์คำสาปดังกล่าวเข้าสู่ร่าง เพื่อที่จะค้นหาเทคนิคต่อต้านเวทมนต์นี้ ในที่สุดอาร์คก็ได้ทราบถึงทุกคำตอบจากปากของอันกุรดอน ถูกต้องแล้ว ในที่สุดเขาก็ได้ทราบว่าผู้กล้ามาบันเสียชีวิตยังไง เขาถึงกับยอมเสียชีวิตของตัวเองเพื่อค้นหาความลับของเวทมนต์ดังกล่าว มันยังเป็นเหตุผลที่นำอาร์คซึ่งเป็นผู้ค้นหาความจริงมาอย่างที่นี่ด้วย อีกฝ่ายเสียสละชีวิตของตัวเองเพื่อไขความลับของเวทมนต์คำสาปเพื่อคนรุ่นถัดไป นั่นก็เป็นอีกเหตุผล ที่ว่าเพราะอะไรเขาถึงได้ไม่ไปพบกับราชินีเงือกอเดเลียนตามพันธสัญญา ในขณะที่อาร์คจมดิ่งกับความคิดอยู่นั่นเองสร้อยคอของอเดเลียนที่หน้าอกของเขาก็เริ่มสั่น อาร์คคว้าสร้อยคอเอาไว้ขณะที่มองไปยังร่างของผู้กล้ามาบัน อะไรกันล่ะ ทำไมถึงอยากให้เราเข้าไปกันล่ะ มันเป็นเวลานานหลายร้อยปีแล้วทว่าสร้อยคอเส้นนี้ยังคงเต็มเปี่ยมไปด้วยความคะนึงหา เพราะอะไรกันเขาถึงได้ตัดขาดตัวเองจากผู้กล้าคนอื่นและคนที่เป็นยอดดวงใจ มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับคนที่มีสติดีอยู่จะกระทำและเลือกเส้นทางนี้ กล่าวกันตามตรงอาร์คนั้นไม่เข้าใจ ไม่ เขาไม่อาจจะเข้าใจได้ต่างหาก แต่นั่นก็ทำให้ผู้กล้าตรงหน้าคนนี้ได้รับความยกย่องจากผู้คน อันกุลดอนเองก็แสดงท่าทีภักดีอย่างถึงที่สุดต่อผู้กล้ามาบัน อีกทั้งยังอยู่เคียงข้างและคอยปกป้องมาหลายร้อยปี สมก็เป็นผู้กล้าบาบันครับเป็นผู้กล้าตัวจริงเสียงจริงเรื่องราวที่น่าประทับใจขนาดนี้ แต่พอมองผู้สืบทอดแล้ว น้ำตาเริ่มหลั่งรินจากดวงตาลอยได้ก่อนที่จะหันไปมองทางด้านอาร์ค ผู้กล้ามาบันต้องไม่เคยคิดฝันแน่ว่าจะมีผู้สืบทอดแบบนี้ ทว่าอันกุราดอนไม่รู้ว่าอาร์คนั้นเป็นคนยังไงจึงได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างตื่นเต้นยินดี ข้ารอเจ้ามานาน ข้าได้ยืนยันถึงหลักฐานผู้ถูกเลือกของผู้กล้ามาบันด้วยตาคู่นี้แล้ว ก็เหมือนอย่างที่ผู้กล้ามาบันกล่าวเอาไว้ ผู้ค้นหาความจริงจะมาและเขาจะรับเอาความลับของเวทมนต์คำสาปไป อันกุลดอนลุกขึ้นยืนในขณะที่เดินเข้าไปใกล้กับผู้กล้ามาบัน จากนั้นเขาจ้องมองด้วยสายตาเศร้าสร้อยก่อนที่จะยื่นมือเข้าไปที่ กรามของร่างนั้นแล้วก็สัมผัส ไม่ช้าร่างมัมมี่ก็ได้สลายกลายเป็นฝุ่นผง ก้อนหินที่ดูล้ำค่าสองก้อนร่วงหล่นลงมา หนึ่งนั้นส่องประกายคล้ายกับอัญมณีที่ลุกโชน อีกหนึ่งนั้นเป็นอัญมณีสีดำที่แผ่ออร่าเป็นประกายออกมา อันกุราดอนยื่นมือเข้าไปคว้าก้อนหินที่ส่องประกายแล้วส่งให้กับอาร์ค นี่คือสิ่งที่จะทำให้ได้รับเวทมนต์มืดมิดที่ผู้กล้ามาบันหลงเหลือเอาไว้ นายท่านได้บรรจุประสบการณ์และพลังรวมไปถึงภูมิความรู้ของคำสาปที่ศึกษาเอาไว้ภายในนี้ ผู้ค้นหาความจริง รับมรดกชิ้นนี้เอาไว้ หลอมรวมมันเข้ากับสามสิ่งมหัศจรรย์เพื่อรับพลังซะ ในที่สุด อาชีพขั้นที่สอง อาร์คกลืนน้ำลายขณะที่รับเอาหินดังกล่าวมา แม้ว่าเขาจะได้ยินทุกๆเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นคืนชีพของดาร์กลอร์ดอาร์คก็ยิ่งเป็นห่วงถึงอาชีพขั้นที่สองมากยิ่งขึ้น ตอนนี้มือของอาร์คกำลังสั่นเทาขณะที่หลอมรวมหินอัญมณีที่เพิ่งจะได้รับ แสงสว่างเริ่มทอประกายจากตัวแผ่นจานสามสิ่งมหัศจรรย์พร้อมกับหน้าต่างข้อมูลที่ปรากฏขึ้น ติ้ง หินแห่งวิญญาณของผู้กล้ามาบันได้หลอมรวมกับสามสิ่งมหัศจรรย์ ด้วยฐานะของผู้ค้นหาความจริงท่านได้ไล่ตามรอยเท้าของผู้กล้ามาบันและรวบรวมสามสิ่งมหัศจรรย์มาได้การเดินทางนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อได้รับสามสิ่งมหัศจรรย์ หลายร้อยปีก่อนผู้กล้ามาบันได้ตระหนักถึงพลังอันแท้จริงของความมืดดวงดาวและดวงจันทร์ ขณะที่ออกเดินทางไปเรื่อยเขาได้ค้นหาดวงดาวที่ส่องประกายและดวงจันทร์ในความมืดจนตระหนักได้ถึงความหมายแท้จริงของรัตติกาล เรื่องนี้ผู้กล้ามาบันไม่อาจตระหนักได้ถึงแต่มันได้ฝังลึกภายในใจของเขาผู้กล้ามาบันคือผู้ที่รักความมืดอย่างแท้จริงและหลงเหลือภูมิความรู้เอาไว้ในหินแห่งวิญญาณ สิ่งนี้จะทำให้ผู้เดินทางแห่งความมืดเปลี่ยนอาชีพเป็นดวงวิญญาณแห่งความมืด ท่านต้องการเปลี่ยนอาชีพหรือไม่ ถามเหมือนกับมีทางเลือกอื่นอย่างนั้นแหละ เปลี่ยนสิต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว แสงสว่างเริ่มสาดส่องออกจากแผ่นจานดังกล่าวและซึมซับเข้าไปภายในร่างของอาร์ค ติ้ง ยาวอีกแล้วทุกคน ชื่อตัวละครอาร์คเผ่าพันธุ์มนุษย์แนวโน้มความดีบวก450คือเสียง 11,725 บวก500 เลเวล344 อาชีพดวงวิญญาณแห่งความมืดมิด ฉายาอัศวินแห่งแมวผู้เยียวยาแห่งผู้ถูกทอดทิ้งวีรบุรุษแห่งแจ็คสันสุดยอดนักผจญภัยสมาชิกสมาคมเวทมนต์ผู้กล้าแห่งซอแทนดาน พลังชีวิต 5,405 บวก150 มานา 5,445 พลังจิตวิญญาณ200พละกำลัง672บวก28ความคล่องตัว832บวก55ความอดทน 1,032 บวก20สติปัญญา118บวก10ความฉลาด 1,061 โชค112บวก60ความยืดหยุ่น146ศาสตร์แห่งการสื่อสาร66ความรัก67บวก10ยืดหด428ค่าสถานะพิเศษภูมิความรู้โบราณวัตถุ153ประสิทธิภาพเพิ่มเติมจากอาชีพ ข้อจำกัดทางอาชีพของท่านถูกปลดปล่อยและทักษะพิเศษของอาชีพของท่านได้รับการยกระดับขึ้น ท่านจะได้รับทักษะพิเศษแถลงการพื้นที่ได้รับความรุ่งโรจน์แห่งรัตติกาล ข้อจำกัดทางอาชีพของท่านถูกปลดปล่อยท่านสามารถเรียนทักษะขั้นสูงสุดทักษะศักดิ์สิทธิ์ ความสามารถพิเศษอาชีพของท่านได้รับการยกระดับสู่ขั้นที่สูงขึ้น ศักยภาพทักษะที่ท่านได้รับมาก่อนหน้านี้ได้รับการยกระดับ ความมืดอาฆาต คมดาบแห่งความมืดที่ยกระดับขึ้น พื้นฐานทักษะได้รับการสืบทอดมาจากคมดาบแห่งความมืดเมื่อท่านใช้คมดาบแห่งความมืดพลังแห่งความมืดจะสะสมรวมกันที่ตัวดาบสามารถใช้การสะสมพลังได้ 2-5 ครั้งก่อนทำการโจมตีคริติคอลอันรุนแรงใส่ศัตรู พายุดาบคมดาบวายุที่ยกระดับขึ้น พื้นฐานทักษะได้รับการสืบทอดจากคมดาบวายุทว่าเมื่อนำดาบวิเศษมาใช้งานกับทักษะพายุดาบมันจะส่งผลอย่างรุนแรงและช่วยสร้างผลกระทบที่ดีให้กับพันธมิตร เกล็ดความมืดราดลามแห่งความมืดที่ยกระดับขึ้น ทักษะจะถูกใช้งานอย่างอัตโนมัติเมื่ออัตราความสำเร็จสูงกว่า 70% ความมืดจะรวมกันภายในร่างและแสดงผลออกเป็นชุดเกราะ ชุดเกราะความมืดจะลดทอนอัตราการหลบหลีกของท่าน 20% แต่จะช่วยเสริมพลังป้องกันให้มากถึง 30% และยังเพิ่มอัตราการสะท้อนการโจมตีของศัตรู 10% นอกจากนี้เวทมนต์ความมืดจะไม่มีผลหากความเสียหายต่ำกว่า100หน่วย จันมายาทักษะเงาแสงจันทร์ที่ยกระดับขึ้น เพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของเงาแสงจันทร์จาก 30 เป็น 40% นอกจากนี้ท่านยังสามารถเคลื่อนไหวร่างจำแลงโดยใช้คำสั่งง่ายๆได้ จำนวนของร่างจำแลงและคำสั่งจะขึ้นอยู่กับระดับของทักษะ วงเล็บ จำนวนร่างจำแลงในปัจจุบัน 3 จำนวนคำสั่ง 3 รายการคำสั่ง โจมตีให้เหี้ยน โจมตีศัตรูทั้งหมดจนกว่าพลังชีวิตจะหมดสิ้น สมดุล ป้องกันและโจมตีตามสถานการณ์จนกว่าพลังชีวิตจะหมดสิ้น รักษาชีวิต วิ่งหนีไปจนกว่าพลังชีวิตจะหมดสิ้น ท่านได้เรียนรู้ทักษะระดับสูง ความรุ่งโรจน์แห่งรัตติกาล ความรุ่งโรจน์แห่งรัตติกาล ทักษะขั้นต้น ทักษะกดใช้ ความรุ่งโรจน์แห่งรัตติกาลจะสร้างพื้นที่พิเศษสำหรับทักษะ และในพื้นที่ดังกล่าวจะมอบพลังพิเศษให้กับท่าน ภายในพื้นที่แสดงผลของความรุ่งโรจน์แห่งรัตติกาล อาชีพดวงวิญญาณแห่งความมืดสามารถอัญเชิญหินที่เปลี่ยนไปด้วยพลังแห่งความมืด และรัศมี 100 เมตรจากตัวก้อนหิน พลังแห่งความมืดจะช่วยเสริมพลังโจมตีและพลังป้องกันของท่าน 50% และยังเพิ่มภูมิต้านทานเวทมนต์ 20% นอกจากนี้ ทักษะศักดิ์สิทธิ์ของท่านจะสามารถใช้ได้ในพื้นที่ แต่อาชีพดวงวิญญาณแห่งความมืดจะสามารถแถลงการพื้นที่ได้เฉพาะตอนกลางคืน หรือจนกว่าหินแห่งความมืดจะถูกทำลายลงเท่านั้น ระยะเวลาส่งผล 10 นาที มานาเรียกใช้งาน 2,000 พลังจิตวิญญาณเรียกใช้ 400 อ่ะ ในที่สุดก็ได้อาชีพขั้นที่ 2 ครับผมก็ได้จบไปแล้วนะครับทุกคน ก็ดูเหมือนกับว่าอาชีพขั้นสุด skill ขั้นสุดท้ายเนี่ยจะยังไม่สามารถใช้ได้นะ เพราะตอนนี้อาร์คยังคงมีพลังจิตวิญญาณที่ใช้อัญเชิญสมุนปีศาจอยู่แค่ 200 หน่วยนะครับทุกคน ยังไม่รู้นะว่าสามารถเพิ่มขึ้นได้ด้วยวิธีการใดบ้างนะ ผมก็ลืมไปแล้วว่ามันเคยเพิ่มด้วยวิธีอะไรนะ แต่ว่า skill ขั้นสุดท้ายเนี่ยที่เพิ่มความสามารถให้ 50% เนี่ยในรอบๆก้อนหินแห่งความมืดก้อนหินอะไรสักอย่างเนี่ยก็ จนกว่าจะมีค่าพลังจิตวิญญาณ 400 เนี่ยก็ยังจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ค่อนข้างหงุดหงิดนะกับการที่มีคำเขาเรียกอะไร มีคำที่อธิบาย status ตัวละครที่ยาวจนเกินไปเนี่ยขอให้เข้าใจตรงๆกันนะว่ามันเป็นอย่างนี้มานานแล้วนะครับ ก็อย่าเพิ่งหงุดหงิดไปนะ เพราะว่าผมเองก็รู้สึกตั้งหงิดตั้งหงิดใจเหมือนกันที่จะต้องมานั่งอ่านมันนะ เพราะว่ามันยาวมากเลยสำหรับการอธิบาย status ของ ARK เนี่ยนะครับ ก็เอาเป็นว่าไปติดตามกันในตอนถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ